สวัสดีค่ะ คลิปนี้มุมเกษตรจะพาเพื่อนๆมาดูบอนสีสองตัวนะคะ ที่เขามีความคล้ายคลึงกันมากนะคะสองตัวนี้ก็คือทับทิมชมพูกับทับทิมแดงหรือว่าทับทิมสยามนะคะ ทับทิมชมพูจะเป็นต้นนี้ ต้นนี้เขาจะเป็นออกเป็นสีชมพู ส่วนตัวตัวนี้จะเป็นทับทิมสยามหรือว่าทับทิมแดงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลักษณะใบก้านหรือว่าเอ่อลายของเขานะคะ จะเหมือนกันเลยนะคะ ต่างกันที่สีนิดเดียวนะคะ ทับทิมแดงเนี่ยสีเขาจะออกเป็นสีแดงนะคะ กระดูกของเขาออกเป็นสีแดงเลือดหมูนะคะ รอบๆของเขาจะเป็นสีแดงเข้มนะคะ แล้วก็แต้มจุดของเขาจะเป็นสีแดงนะคะ แต้มจุดพวกนี้นะ อาจจะเป็นสีแดงเดี๋ยวโฟกัสให้ดูเนาะ นี่นะคะอ่ะ จะเป็นสีแดงนะคะ ส่วนทับทิมชมพูนะคะ ทับทิมชมพูเนี่ยกระดูกของเขาจะเป็นสีชมพูเข้มนะคะ รอบนอกก็จะกลายเป็นสีชมพูหวานๆนะคะ แล้วก็แต้มจุดของเขาก็เป็นสีชมพูเนาะ นี่ก็เป็นความแตกต่างในเรื่องของสีนะคะ เป็นไม้อีกตัวหนึ่งที่น่าสะสมนะคะสำหรับทับทิมชมพูกับทับทิมแดงหรือว่าทับทิมสยามนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความต่างที่ก้านของเขานิดนึงนะคะ ไม้สองตัวนี้เนี่ยเขาจะมีก้านที่มีสะพานเหมือนกันทั้งสองตัวนะคะอ่ะจะเป็นไม้ที่มีสะพานเอ่อที่ก้านเหมือนกันทั้งสองตัวนะคะ เห็นตรงนี้ไหมลายตรงนี้นะคะอ่าเขาจะมีสะพานเหมือนกันทั้งสองตัว แต่ว่า ตัวทับทิมชมพูนะคะเขาจะมีก้านที่ออกเป็นโทนสีดำนะคะ สีดำสีเข้มกว่าตัวทับทิมแดงนะคะตัวต้นนี้เป็นทับทิมแดงนะคะ ทับทิมแดงเนี่ยสีเขาจะออกเป็นสีเขียวนะคะ สีเขาจะออกเป็นสีเขียว ทับทิมชมพูจะออกเป็นสีดำนะ ตัวนี้เป็นทับทิมชมพูนะคะ ก้านของเขาจะออกเป็นสีดำ สะพานของเขาจะออกเป็นสีเขียว แล้วก็ออกเป็นสีม่วงๆหน่อยนะคะ ส่วนตัวทับทิมแดงนะคะ ทับทิมแดงเนี่ยก้านของเขาจะออกเป็นสีเขียวนะคะ แล้วก็สะพานเขาออกเป็นสีเขียวเนาะ จะออกเป็นเอ่อออกเป็นสีดำนะคะ สีเขาจะไม่เหมือนกันนะ สอง สองตัวนี้นะคะ ทับทิมแดง ทับทิมชมพูนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูต้นอ่อนของเขาบ้างนะคะ จะเห็นชัดเจนกว่านะคะ ทับทิมชมพูนะคะ ก้านเขาจะออกเป็นสีแดงๆนะคะ ส่วนทับทิมแดงเนี่ยก้านเขาจะออกเป็นสีเขียวๆเนาะ นี่ก็เป็นจุดสังเกตง่ายๆนะคะ แต่จริงๆไม้สองตัวนี้เนี่ยเราดูแค่หน้าหน้าใบของเขาเราน่าจะแยกออกแล้วเนาะ เพราะว่าเป็นไม้ที่สีเขาไม่เหมือนกันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทับทิมชมพูหรือว่าทับทิมแดงนะคะ เราก็จะเห็นได้ชัดเจนว่าตัวทับทิมแดงเนี่ยเขาจะออกเป็นสีแดงๆ ส่วนทับทิมชมพูเนี่ยเขาจะออกเป็นสีชมพูนะคะ จุดสังเกตอีกจุดหนึ่งนะคะ ทับทิมแดงเนี่ยลายแต้มจุดเขาจะเยอะกว่านะคะ เขาจะเยอะแล้วก็เอ่อเขาเรียกว่าจะย่อยกว่าทับทิมชมพูนะคะ ทับทิมชมพูเนี่ย แต้มจุดเขาจะเยอะไม่เท่าทับทิมแดงนะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะหาใบที่เขามีขนาดเท่าๆกันเปรียบเทียบให้ดูเนาะ อ่ะนี่เห็นไหม เขาจะต่างกันนะคะ ซึ่งซึ่งก็มีอีกชื่อหนึ่งที่เขาเรียกว่าทับทิมเม็ดเล็กกับเม็ดใหญ่ ซึ่งมุมเกษตรไม่มั่นใจว่าเอ่อใช่ตัวเดียวกันไหมนะคะ แต่ว่าที่มุมเกษตรได้มาสองต้นนี้จะเป็นทับทิมสยาม ทับทิมแดงนะคะ แล้วก็ตัวที่เป็นสีชมพูก็ทับทิมชมพูนะคะ เพราะฉะนั้นมุมเกษตรก็ไม่ค่อยมั่นใจนะคะ ว่าจะเป็นตัวทับทิมเม็ดเล็กเม็ดใหญ่หรือเปล่านะคะ ใครที่มีข้อมูลตรงนี้ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ให้มุมเกษตรแบ่งปันให้มุมเกษตรได้นะคะ ก็ใครที่ยังไม่มีก็หามาสะสมได้สำหรับไม้สองตัวนี้นะคะ เป็นไม้พื้นๆนะคะ ไม้พื้นๆแต่ว่าเขามีความสวยโดดเด่นนะคะ แล้วก็น่าสะสมเลยทีเดียวนะคะ เลี้ยงง่ายนะสำหรับไม้สองตัวนี้ ทับทิมชมพูกับทับทิมแดงนะคะ วันนี้พาเพื่อนๆมารู้จักกับบอนสีอีกสองตัวที่โซนของมุมเกษตรแค่นี้ก่อนนะคะ ใครที่มีข้อสังเกตที่ง่ายกว่านี้นะคะ หรือว่ามีข้อแนะนำดีๆเกี่ยวกับการเลี้ยงบอนสีสองตัวนี้ก็สามารถที่จะคอมเมนต์แบ่งปันให้มุมเกษตรได้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆของมุมเกษตรในโอกาสต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ